เมตตานะชายันติเอหิมะมะ อาสเนหาร้องให้จิตให้ปั่นป่วนกายานะมามิติ อุรูปทองผิวผ่องโสภาใครเห็นหน้าก็ให้ยินดีสุดที่จะรัก ฤชาติโรกมหิตังฤชาติกุเรยสัญจะฤโสภคัญจะสรีรังฤธรรมเทสนังพรังฤมันตังนามามิหังนะลือโมลันพุทธนันทั่วโรกาถาชื่นชมพิรมันสายะจงมาบังเกิดเป็นนักเมตตามหานิยมปนะลือลือโยเทวมนุสานังมหามณีจินดาเอหิธรรมังปิโยพมมานมุตตโมมหามณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคาสุปนนังปีนินที่ยังนมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทัสเนหาพรหมสเนหาอิทิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังจิตตังปิยังมะมะ พุทธังเมตตานาชาริติธัมมังเมตตานาชาริติสังฆังเมตตานาชาริติสีวลีเมตตานาชาริติโอมาภรังวราชากุมาโรวราชากุมารีวาราชาวาราชินีวากหาโทวาสมโนวาพรหมโนวายทีวาปุริโสววานิโชววานิชาวาอุปาสิโกวาอุปาสิกาวาธารโกวาธาริกาวาสเพอิเมชนาปหุชนามังปิยายันโตอาคาเชยะอาคาชาหิเอหิจิตังปิยังมะมะมหาราภสการะภวันตุเมนะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารชาตังวามณีวา